ครับ กราบสวัสดีครับ มาแล้วครับ ลูกครัวอีสานนำโชคครับ บ่มีขาตั้งกล้องครับ วันนี้มาเล่นบ้านตาไซครับ โอ้ย ไม่ ก็เลยมาเห็นเมนูเด็ดครับพี่น้อง แมงคามครับ อย่าดราม่ากันเด้อ ลูกอีสานเขาหากินแต่พ่อละแม่เนาะ พาป่นแมงคามครับพี่น้อง เอาไปติดตาม อันนี้ขั่วพริกก่อนครับ ขั่วพริกกับหัวหอมป่นครับ แมงคามผมก็บ่ถ่ายทำดอก แต่ว่านี่ครับ เฮาขั่วแล้ว แล้วเฮามาตำให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวรอให้หัวหอมเฮามันหอม หอมไหม้จักหน่อยครับ แต่คันสูตรบ้านๆ แท้ๆ นี่ก็คือเสียบไม้จี่ใส่ไฟเตาถ่านนะครับ แต่นี่เฮามันเร่งรัดครับ เร่งรัด สุกดีคือกันครับ เฮาเอาน้ำหยอดลงจักพอนิดหน่อยครับ พอต้มให้บักพริกกับหัวหอมมันสุก สุกแล้วบัดนี้ปล่อยให้น้ำมันแห้งครับ แล้วก็มาคั่วอีกครับ มันก็สิพอดีครับพี่น้อง ก็สิหอมคือกันน่ะ แต่อันนี้สิหอม หอมแต่พริก หอมแต่หัวหอม มันสิบ่ได้หอมขี้เถ้า หอมนั่นนะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวให้มันใหม่ๆ อีกหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ มันจะได้หอม เราก็มาต้มน้ำปลาแดกครับ โอ้ครับพี่น้อง นี่ต้มน้ำปลาแดกครับ นี่ปลาแดกหอมบักนัด สุดยอดครับ เอา รอเดือดครับบัดนี้ รอเดือด เฮาก็ได้มาตำบักพริกกับหัวหอมที่เฮาคั่วเมื่อกี้นะครับ ตำให้ละเอียดแล้วครับ แล้วเฮาจะค่อยมาปรุงใส่น้ำปลาแดกเฮา คือป่นล่ะครับ เฮ็ดคือป่น ป่นปลาป่นหยังเฮา แต่เฮาป่นแมงคามครับ แต่พ่อละแม่ แต่ปู่แต่ย่าพาเฮ็ด จำเพิ่นไว้ตั้งแต่น้อย สะเทือนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอ้ย อ้วซั่วเลยพี่น้อง เข้ากันปานหยัง คำเข้าจำเบ๊ะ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  เข้ากันไปเรื่อยเลยครับพี่น้อง เอา หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง หน้าตาของป่นแมงคาม ถ้าเทียได้แมงคับแฮงจัง ลาบแมงคับครับพี่น้อง เมิดเดียด เอาครับพี่น้อง มาถึงขั้นตอนการปรุงครับ ผงนัวลงไปครับ ก็กะปริมาณเนาะ ต่อด้วยน้ำปลาแดก ลงไป ลงไป คนมัน คุยแข็งๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาตอนแล้ว เอาครับพี่น้อง ใส่เครื่องเทศครับ หัวหอมบัดนี้ เมิดเดียด ป่นแมงคามครับ หาใส่บ่ได้ หาได้อยู่ที่ลูกครัวอีสานนำโชคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ส่ำใดส่ำหนึ่ง บ่มีผู้ใดเฮ็ดกินดอกครับ คันบ่แม่นผู้เฒ่าเก่าพาเฮ็ดกิน เดี๋ยวผมขออนุญาตซิมก่อน โอ้ย กับข้าวฮ้อนๆ จ้ำเนาะ เบะ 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 เอา ตักใส่ถ้วยนะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ลาบป่นแมงคามครับ เอา โอ้ย จับยากครับ กล้องบ่ได้ ก็แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ลูกครัวอีสานนำโชคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย